ลูกพี่ครับ วันนั้นเห็นจูนแล้ววันนี้มาทำวันนี้มาทำอะไรอีกเนี่ยครับยังไม่เสร็จเหรอครับ
ว่าไงเฮียกระท่อม วันนี้ก็ออกแบบใหม่กระท่อม
ไม่ไม่พอใจเหรอครับสูตรสูตรนั้น
ออกแบบใหม่ มันก็ยังไม่พอใจแล้วก็มีการออกแบบใหม่อีกเพราะว่าตอนแรกระเบียบจะยกแบบตู้ตั้งใช่ไหมกระท่อมตอนนี้เปลี่ยนใจแล้วเป็นแบบ
ครับ
ตู้ยก เข้าใจไหมคือเครื่องเสียงติดกับรถแล้วก็ยกไฮดรอลิกขึ้น
ครับ อ๋อ
ทีนี้โจทย์นะก็คือมันไม่สามารถเปิดหลังได้เพราะว่ามันมีเหล็กอะไรมากมายตรงนั้น รถระเบียบแล้วก็ทำไปด้วยนะกระท่อมรถยกก็ทำอยู่นี่ฤดูกาลนี้ถือว่าได้ใช้แน่นรถยกทีนี้การโจทย์ออกแบบตู้เราก็ต้องทำตู้เปิดหน้าเพื่อในการสวิตช์ง่ายมากขึ้นก็ต้องออกแบบใหม่อีกเห็นไหมหลังจากที่เราได้สูตรมาแล้วเออเราก็มาออกแบบใหม่อีกแต่โนเก้าเนี่ยก็เป็นที่วางของไปแล้วนะกระท่อมหงายหน้าขึ้นมาดิหงายหน้าขึ้นมาดิกระท่อมขนของก้อนโอ้
อ๋อ ครับ
โอ้ยดอ เอามาใกล้กันหน่อยมาใกล้กันหน่อยมาใกล้กันหน่อยอย่างตัวแรกเห็นไหมกระท่อมมันเป็นอย่างเงี้ยโค้งเงี้ยถ้าโค้งเนี้ยถ้าเราทำหน้ายกเหมือนตู้รถแห่น่ะพี่ดูแล้วมันจะยากในการปิดในการขันน็อตมันดูไม่แข็งแรงด้วย
ครับ ครับ
แล้วต้องเอาแบบเบิ้ลสองอะไรอย่างเงี้ยใช้บนรถแห่ได้เหมือนกันแต่ทีเนี้ยเรามาทำหน้าตรงเนี้ยมันก็มีจุดเสี่ยงว่ามันจะดังหรือเปล่านี่แหละคือปัญหาอีกหนึ่งจุดยังไม่ได้ลองคือองศาที่มันหายเนี่ยตอนนี้มันหายไปใช่ไหมล่ะนี่เห็นไหมน่ะอันนี้มันหายไปเป็นเรียบตรงมาธรรมดาเลยเราก็ต้องมาลุ้นกันว่ามันจะดังหรือเปล่าถ้าไม่ดัง
อ๋อยังไม่ได้ลองเลย ครับ อ๋อ ปรับใหม่อีก
ก็ต้องทุบใหม่เหมือนเดิมถ้าไม่ดัง อันนี้ก็มีหลายช้อยให้เลือกตัวเนี้ยอันนี้คือหนึ่งทำงานง่ายกระท่อมเวลาใส่ดอกถอดดอกง่ายขึ้นแต่เนี่ยมันรถแห่ไหมเวลาดึงดอกถอดดอก
ครับ ครับ
มันมาทั้งยวงเห็นไหมอันนี้ก็มาทั้งยวงด้วยเออเดี๋ยวนี้เราออกแบบใหม่ก็คืออันนี้ติดกับตรงนี้เลยเพื่อให้มันแข็งแรงทนทานเพราะว่าตู้เปิดหน้าเนี่ยโอ้โหมันความแข็งแรงถือว่ามันน้อยมากกระท่อมในการขันขันออกบ่อยแล้วก็ทำอะไรบ่อยเงี้ยอาจจะมีปัญหาทางด้านน็อตหลวมบ้างอะไรบ้างลมออกบ้างเห็นไหมถ้าเฟสลบอย่างเงี้ยออกมากลเฟสบวกข้างหน้าเมื่อไหร่ถือว่างานเข้ามากอืมอย่างอันนี้มีการพัฒนาเด็กกระท่อมอย่างวันนั้นที่เราลองใช่ไหมล่ะเห็นไหมเราเราใส่ไม้นี้เข้าไปเนี่ยเพื่อเพื่อลด
มัน ครับ ครับ
เสียงดอกเพื่อปั้นลูกให้มันแข็งขึ้นมานิดหน่อยอะไรประมาณนี้ก็เราใส่ไม้อันนี้สูตรนี้ก็ใส่ไม้นี่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะยกไปลองกันว่าเป็นยังไงบ้างไงสูตรนี้ก็สูตรเต็มกระท่อมใส่หูจับอะไรทุกอย่างการใส่หูจับเนี่ยก็มีผลต่อเสียงกระท่อมเราต้องลองจริงว่ามันมีผลต่อเสียงเยอะมากน้อยขนาดไหนในการทำงานก็ยากพอสมควรเหมือนกันกระท่อมแล้วก็การดามอะไรตัวนี้ก็ถือว่าดามเยอะมาก
ครับ อ๋อ ครับ
เพื่อลดแรงสั่นของตู้มากที่สุดอย่างตัวนั้นน่ะเราต้องนั่งบนตู้
อ๋อ ใช่
ตู้ค่อยไม่ไหลอ่ะ
กระดาษนั่งก็ยังไหล
ใช่เพราะว่าตู้ยังไม่เต็มสูตรแค่เราทดสอบวัดความถี่ลองความถี่เฉยๆว่าได้ไม่ได้เออ
ครับ
ส่วนองศาการเอียงเราก็ใช้องศาในการกระท่อมใช้องศาในการทำงาน
เหมือนเหมือนกันหมดเลยทั้งสองอ๋อ
เหมือนกันบทต่างกันแค่ตรงนี้เฉยๆ
ครับ
ที่เราพาดูข้างในว่าเป็นไงกระท่อมแหม หลายคนสงสัยว่าตะแกรงเราทำยังไงตะแกรงเราก็จะพับข้างกระท่อมขันน็อตด้านข้างเหมือนสมัยเก่ากระท่อมคงเกิดไม่ทันหรอกว่าเป็นสมัยเก่าเป็นยังไง
อืม ครับ
จะเป็นตะแกรง พับด้านข้างแล้วก็ขันน็อตด้านข้างในส่วนที่ใส่ตะแกรงของเราเออ
ครับ
ทีนี้พาดูข้างในกระท่อมนี่ข้างในก็จะมันไม่อยู่
ครับ
จากตัวนั้นนะไม่มีดามอย่างเงี้ยกระท่อมคราวนี้เราก็มาใส่ดามอย่างเงี้ยเพื่อให้มันแข็งแรงเยอะมากขึ้นเพราะโจทย์ในการทำตู้เบสถือว่ายากมากกระท่อม
ครับ
คือหนึ่งต้องห้ามให้ไม้ดิ้น ไม้ต้องเป๊ะพอสมควรถึงจะเอาอยู่เพราะว่ามันกระเพื่อมแรงพอสมควรอืม
อืม ถ้าดามอย่างนี้ก็คือช่วยช่วยในการสั่นเยอะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วก็ช่วยเสียงเยอะเห็นไหมตู้ทำไมเขาเอาไม้สิบมิลทำเป็นตู้เบสล่ะ
ครับ
ก็เพราะเหตุผลนี่แหละถ้าไม้สั่นปุ๊บแรงอัดไม่มีถ้าอันเนี้ยยิ่งเราไม้ดีแรงอัดดีดอกยิ่งดังทันทีเลยเพราะว่าดอกลำโพงไม่เราเราเปิดแค่ดอกมันไม่ดังกระท่อมมันดังที่ตู้ลำโพงเนี่ยคือตัวหลักคือดอกจะแพงแค่ไหนก็ช่างถ้าตู้ไม่ถูกสูตรก็งานเข้าเหมือนกันกระท่อมจะประมาณนั้นกระท่อมข้างในก็มีการเนี่ยโรเตอร์ริมดอกอย่างเพื่อไม่ให้ดอกมันเคลื่อนให้ดอกเคลื่อนไปเคลื่อนมาในการใช้งานเนี่ยคือโจทย์การทำงานก็เยอะมากพอสมควรกระท่อม
อืม ครับ ครับ อืม ครับ อันนี้อันนี้
ทั้งโทนเสียงด้วยอะไรด้วยหลายอย่าง
อันนี้ นี่จะได้ลองเสียงตอนไหนครับ
ก็วันนี้น่าจะได้ลอง
อืม
ต้องดูน้องก่อนว่าน้องอยู่หรือเปล่า เพราะเย็นนี้ลูกน้องชอบหนี
<laughs> ครับ
จะประมาณอาจจะเป็นพรุ่งนี้ลองก็ต้องเพราะว่าลองแล้วต้องจับกราฟความถี่ด้วยอะไรหลายอย่างด้วยถ้าเราลองเฉยๆเนี่ยมันฟังยากมันไม่รู้ว่าความถี่เนี่ยมันหายถ้าเราจับกราฟปุ๊บเราจะเห็นทันทีเลยบางทีอะเส้นกราฟขึ้นแค่มิลหนึ่งสองมิลเนี่ยมันหมายถึงหลายหลาย
ครับ
ดี บี นะกระท่อมถือว่าเยอะเลยนะ
ครับครับ อืม
ความดังของเสียงเนี่ยอันนี้เราก็จะทำการลองดูว่าเป็นยังไงยังไงถ้าไม่ได้ก็ต้องทำสูตรนั้นเปิดโค้งเหมือนรถแห่เหมือนเดิมนี่แหละคือโจทย์นั้นตู้นี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งตู้กระท่อมที่เราออกแบบแล้วก็เป็นตัว
ครับ
world class ขึ้นมา
ครับ
ตัวนี้จะมีการพับเหล็กขอบเหล็กทุกอย่างกระท่อม
อ๋อ
พับเหล็กขอบเหล็กตะแกรงก็เป็นตะแกรงแบบปั๊มแบบนูนมาใส่ให้เวลาอยู่ข้างเวทีไฟไปเนี่ยก็สะท้อนแสงทั้งหมดว่าจะเป็นตะแกรงตู้กลางตู้เบสเป็นหนึ่งหนึ่งรุ่นเป็นรุ่น
ครับ ครับ
world class ที่เราทำมาสำหรับงานสิ่งนี้โดยเฉพาะต่อไปสินค้าเราจะมีทั้งหมดสาม สี่ ห้าเกรดนะกระท่อมในการในการใช้งานเกรดบ้านเกรดออกงานเกรดรถแห่เกรดรถแห่
ครับครับ
world class เนี่ยที่ก็มีเครื่องเสียง world class ขึ้นมาอีกพวกตู้บุ๋งตู้เบสแล้วก็พัฒนาฝีมือของเราขึ้นมาอีกประมาณนี้กระท่อม
อ๋อ เร็วๆนี้ได้ชมแน่นอนใช่ไหมครับ
เดี๋ยวนี้ชมแน่นอน